วันก่อนไปกินร้านอาหารทะเล ที่ร้านเขาติดประตูบานเลื่อนแล้วก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยติดรางเลื่อนยังไงเราซื้อมาในเน็ตเขาบอกเขาซื้อที่ไทยวัสดุ บอกราคามาเสร็จสรรพเฮ้ยไปซื้อบ้างสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นจ้า ลูกล้อประตูบานเลื่อนนะคะ จากนั้นเราก็เหลือบไปฝั่งตรงข้ามค่ะไปเจอรางอลูมิเนียมค่ะอย่างดีเลยสองร้อยกว่าบาทถูกมากถูกกว่าซื้อในเน็ตอีกแต่ในเน็ตคือคือเขาก็มีของครบชุดนั่นแหละ พอกลับมาถึงบ้านเราก็เช็คของเลยค่ะมีอะไรให้ฉันบ้างด้านในเขาก็จะมีรางล้อเลื่อนแบบนี้แล้วเขาก็จะมีอุปกรณ์ครบชุดเลยนะที่สำหรับใส่เข้าไปในรางอลูมิเนียมและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือสกรูปลายสว่านค่ะเพื่อที่จะเจาะยึดกับเหล็กนั่นเองคือลูกล้อที่เราซื้อมาคือเป็นขนาดเล็กและถูกสุดนะคะแล้วเราก็ลองมาใส่กับรางอลูมิเนียมอันนี้ก็คือเป็นรางเดียวกันก็คือใช้ได้เลยหมดไม่ถึงห้าร้อยรางอลูมิเนียมที่เราซื้อนะคะเราก็ซื้อประมาณสองเมตรเพราะประตูเราก็เกือบเมตรหนึ่งแล้วเวลาที่เราเลื่อนมามันก็จะพอดีเลย ตรงนี้นะคะถ้าใครจำได้เรายังไม่ได้ปูกระเบื้องด้วยซ้ำแล้วเราก็แค่ขึงสแลนไว้แต่มันจะมีโครงเหล็กไว้อยู่แล้วมันก็จะทำให้เราใช้งบประมาณในการกั้นห้องครั้งนี้ถูกไปเลยค่ะเวลาที่เราทำงานจะตัดเหล็กด้วยไฟเบอร์นะคะจากนั้นก็เจียด้วยใบเจียค่ะเพื่อที่จะเก็บขอบเหล็กที่เราตัดนั่นเอง ต่อมาแล้วก็เหล็กมาเชื่อมติดกับโครงเหล็กที่เราทำไว้ค่ะคือเราจะเล่าให้ฟังก่อนนะคือที่มันเป็นโครงอยู่แล้วอะตอนนั้นเรายังเชื่อมอะไรไม่เป็นเลยเราจ้างช่างเขามาทำเป็นโครงคร่าวๆรอบๆนะคะและตรงนี้เราก็เสริมเข้าไปนะคะนิดเดียวเองเราใช้เหล็กทั้งหมดที่เราเสริมไปในครั้งนี้ประมาณสี่เส้นนะคะเส้นละสองร้อยกว่าบาท วัดเหล็กนะคะให้ได้ระดับจากนั้นเราก็เชื่อมติดเลยค่ะเพื่อที่เราจะยึดสมาร์ทบอร์ดเข้ากับเหล็กนั่นเองต่อมานะคะเราก็เจาะปูนเลยค่ะเพื่อที่จะยึดพุกตัวนี้ค่ะเป็นพุกเหล็กนะคะเราเลือกขนาดใหญ่หน่อยก็คือขนาดสามหุน เวลาที่เราเจาะปูนนะคะเราก็เจาะนำไปก่อนจากนั้นเราก็ใช้ดอกใหญ่เจาะตามค่ะและเราก็ใส่พุกเข้าไปเวลาที่เราใส่พุกนะคะเราก็ตอกตอกตอกแล้วเราก็ขันขันขันจากนั้นนะคะเราก็เชื่อมยึดติดเข้ากับเหล็กได้เลยค่ะเขาก็จะออกมาแข็งแรงและมั่นคงคือแบบประตูของเราในวันนี้นะคะเราจะเอาประตูไว้ตรงกลางเราก็ทำแบบนี้นะคะเหมือนกันสองฝั่งเลยเราก็จะได้โครงออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็มาใส่สมาร์ทบอร์ดยึดติดเข้าไปได้เลย เราจะให้ดูด้านในนะคะก็คือด้านในเนี่ยจะมีเหล็กทั้งหมดสองเส้นก็คือเส้นล่างเรายึดติดกับสมาร์ทบอร์ดส่วนข้างบนนะคะเราจะเอาไว้ยึดรางเลื่อนที่เรากำลังจะทำค่ะเราก็ตัดเหล็กมาอีกเส้นนึงค่ะไซส์พอดีกับรางอลูมิเนียมแล้วเราก็มาแต้มติดกับรางอลูมิเนียมเลยค่ะก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ทุกคน เราใช้แคมยึดงานของโทโทนะคะสามตัวเลยค่ะยึดไปเลยให้แน่เพื่อที่เราจะเชื่อมติดกับเหล็กนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปเชื่อมนะคะเราก็ทดสอบค่ะเอาลูกล้อมาประกอบแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่เข้าไปในรางอลูมิเนียมค่ะซึ่งก็ใส่ได้พอดีเวลาที่เราทำงานแบบนี้นะคะแน่นอนว่าเราไม่ได้ทำคนเดียวค่ะเราทำกันสองคนค่ะเพราะว่าสมาร์ทบอร์ดก็หนักมากเหล็กเอยอะไรเอยก็ต้องช่วยกันแบบจับช่วยกันทำนะคะ เมื่อเราประกอบลูกล้อทั้งสองอันนะคะให้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วเราก็ไปเชื่อมรางอลูมิเนียมติดกับเหล็กที่เราทำไว้ค่ะ พอเราเชื่อมยึดงานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ จากนั้นเราก็ไปใส่ล้อที่เราประกอบไว้เมื่อกี้ค่ะ ยึดเข้าไปในโครงประตูของเรา ซึ่งโครงประตูของเราเราทำทิ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะตอนแรกเราจะเอาไปใส่ด้านหน้าเนาะ แล้วเราก็ถอดออกมา เพราะว่ามันไม่สวย เราอยากได้เป็นประตูไม้มากกว่า เราก็ใช้ล้อเนี่ยติดกับประตูไม้แทน ส่วนโครงเหล็กที่เราทำไว้นะคะ เราก็เอามาใส่เป็นห้องเก็บของค่ะ เพราะว่าห้องเก็บของเราอยากได้ประตูที่แบบเบาๆ เลื่อนเปิดปิดสบายๆ ด้วยความที่มีน้ำหนักเบา ทำให้เราใช้ลูกล้อที่เอามาติดกับรางเนี่ย ไม่ต้องใช้ขนาดที่มันหนามาก ทำให้เราประหยัดงบประมาณไปได้อีกเยอะเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ติดตัวกันตกแบบนี้ค่ะ เขาก็จะให้มาในเซตครบเลยค่ะ เวลาที่เราเลื่อนประตูนะคะ ก็จะติดตัวกันรางตกตัวนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ด้านล่างเนี่ยอุปกรณ์ที่เขาแถมมาเนี่ยมันค่อนข้างสั้นนะคะ ใช้งานไม่ได้ เราก็หาอุปกรณ์ทั้งหมดที่เรามีค่ะ มาแดปใช้เอา ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวแบบกันกระแทกประตูนะคะ เราก็มาติดเพื่อประคองประตูบานเลื่อนนะคะ ถ้าไม่ประคองเนี่ยประตูจะแกว่งได้ ต่อมานะคะด้านล่างเนี่ยค่ะ เราก็แบบเหมือนไม่อยากจะไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วอ่ะ มันเป็นห้องเก็บของ เราก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวกันกระแทกประตูเหมือนกัน แต่แบบว่าเขาเป็นเหมือนอลูมิเนียมที่ดัดได้นะคะ เราก็เลยมาแบบติดกับสกรูยึดไปยึดมา แต่ออกมาคือดีเลย ก็คือเหมือนมีแม่เหล็กดูดเลย ก็คือเปิดปิดประตูคือดีกว่าประตูไม้ที่ทำด้านหน้าอีกอะเออ อุปกรณ์ที่เรา adapt ใช้อะต่อมาไอตัวจับเนี่ยก็ของที่เรามีอยู่แล้ว เราชอบซื้ออ c เซสซอรี่พวกเนี้ยเอามาเก็บไว้อะไรสวยแล้วก็สั่งมานู่นนี่นั่น เก็บไว้เต็มเลยค่ะ และมันก็มีประโยชน์ตอนที่เราจะใช้งานตอนนี้แหละค่ะ เมื่อเราติดสมาร์ทบอร์ดใส่ประตูเสร็จแล้วเราก็มาเก็บงานเลยค่ะ ทาสีออกเป็นสีขาวครีมอมเหลืองๆนะคะ ก็ออกมาจะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะทุกคน จุดนี้เราก็ลืมบอกไปเนาะว่าเรามีไม้อัดที่เราซื้อมาแผ่นละร้อยค่ะ คือถูกมาก ซื้อมาจากโรงงานที่สมุทรปราการนะคะ มีประมาณ สี่ห้า แผ่น เราก็เอามาตัดแล้วก็ติดแบบนี้ เพื่อที่จะเป็นประตู ต่อมาเราก็ทาสีเลยค่ะ เป็นสีน้ำมันกันสนิมนะคะ ก็ทาไปเลยเหมือนทาหลอกตา ด้านในก็เราไม่ทาหรอกทาแค่ด้านนอกให้มันดูสวยเท่านั้นนะคะ คืออีกฝั่งหนึ่งในอนาคตจะทำแบบเหมือนเป็นเคาน์เตอร์ร้านกาแฟนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไร เราอยากเก็บของก่อน เราก็เอาไม้อัดที่เราซื้อมานะคะ แต่เป็นไม้อัดแบบมีสีผสมปูนอีกต่างหาก เราไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ เราก็มาติดเลยค่ะ สองแผ่น ติดออกมาก็ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยทุกคน